จดหมายเหตุกรุงศรี มาเยือนเมืองตากแล้วก็ต้องมาเยี่ยมชมและกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระบรมธาตุวัดเก่าแก่ของจังหวัดครับที่ตั้งของวัดนี้แต่เดิมเคยเป็นเขตเมืองตากเก่าครับโดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคือพระบรมธาตุเจดีย์สีทองอร่ามซึ่งรูปแบบได้รับอิทธิพลมาจากเจดีย์ชเวดากองเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาครับ นอกจากนี้ยังถือเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมียตามคติความเชื่อของชาวล้านนาโบราณอีกด้วย และในแต่ละวันจะมีสาธุชนจากต่างที่ต่างถิ่นแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาว่าขอพรแล้วได้สมปรารถนาในเวลารวดเร็วทันใจ พรุ่งนี้ยังมีของล้ำค่าน่าชมอีกมากในวัดพระบรมธาตุของจังหวัดตากครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย